เจ๊
เออ
มึงรู้ไหมทำไมเราถึงมาเล่นเกมนี้
ทำไมวะ
เพราะว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เจ๊
แต่ว่า
มึงรู้ไหมทำไมกูถึงชวนมึงมาเล่นเกมนี้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไอ้เหี้ย โล
เอาอะไร
<laughs> มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็มึงแม่งเปิดรายการช้าไอ้สัส
<laughs> กูกำลังคิดสคริปต์อยู่กูว่าจะพูดอะไรวะ เจ๊
ฮะ
มึงรู้ไหมทำไม เราต้องมาเล่น Freefire วะ เอาเงียบไปสักเงียบไปสักมึงนานอ่ะมึง
วะ
stun อ่ะ
เสียงกู
<laughs> เสียงนี้เลย
เสียงกูไม่ดีเลย
ไปไอ้เหี้ยไป เจ๊มึงดูนี่ดิ
มึงตัวไหนเนี่ยไอ้สัสเออ
มึงดูชื่อดิกูอยู่ตรงนี้อ่ะเจ๊มึงดูดิ
ไหนวะอ๋ออ๋ออยู่ตั้งไกลเหี้ย
มึงเห็นรถไหมมึงว่าใครวะกำลังเต้นอยู่มึงคิดว่าใครวะ
ไอพี่โดนี่ว่า
เออพี่โดไงแล้วมึงยืนบังพี่โดดิกูจะถ่ายรูป
อ๋อเอ้ยขอถ่ายด้วยคนดังคนดัง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขออยู่ใต้ตีนได้ไหมครับ
มึงอยู่ไปอยู่หลังรถเลย มึงหันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามาสวย
อ่ะ หมดเวลาละไอ้ห่าเอ้ย
อ่ะ เอาไปกูถ่ายได้พอดีเลยกูไม่เคยเล่นเลยไปเคยเล่นอยู่แต่แบบว่าสมัยที่แบบนานมากอะ
ก็แสดงว่ามึงเคยเล่น
ลงไหนดีวะ
จบ
เฮ้ยมึงเป็นคนโดดว่ะเจ๊
อ๋อได้ได้ได้งั้นไปลง
มึงต้องไปละ
นี่ก็ได้
โพชิงกิมีไหมเอ้ยมีมีชื่อภาษาไทยด้วยวะเขตเขตธรรมชาติไงเขตบีมาชากิอะไรที่เจ๊งไปไหน
เดี๋ยวมึงโดดตามกูดิ
โดดเออกูตามมึงอยู่กูติดตามมึงอยู่เอ้ยมึง
เราเรามีเป้าหมายคือลงบ้านนู้น
เจ๊มึงมีหมาตามก้นด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเท่จังวะ
ก็กูเคยเติม ขั้นตอนนั้น
เฮ้ย หางดุกดิกดุกดิกได้
กูก็ไม่รู้ดิเติมครั้งเดียว แล้วมึงคิดดูดิชื่อหมาคือชื่อเมียกูอะ
จะโห
<laughs> เป็นไงล่ะ
รัก เขาเรียกว่ารักจริงไอ้เหี้ย รักจริงจริงนัง อ๋อใครเป็นใครเป็นที่อะไร
เออ โอ้เฮ้ยไม่มีอะไรเลยมึงพากูมาลงนี่ทำไมเนี่ย
ทำไมทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้วะ
มึงโดนยิงเปล่า
เจมึงว่าเออเฮียกู ตกเขานิดเดียวกูก็เจ็บแล้วอะคิดดู เกมนี้เด็กเล่นเยอะใช่ไหมวะเจ
ใช่ครับ
เราจะตบเกรียนเด็กไง เฮียกูเกลียดการเดินช้ามากเลยเจ๊กูอยากวิ่งไอ้นี่กูกดวิ่งได้ กูวิ่งได้ละกูวิ่งเป็นละ
ก็กดเหมือนกูเล่นเป็นอยู่คนเดียว
<laughs> มึงต้องแบกกูแล้วแหละ มันกูไม่เคยเล่นเกมนี้เลย ปกติกูเล่นแบบ PUBG ไว้ เกมแบบ เกมแบบ
เอาไปไหน
พันล้านอะแต่ PUBG ก็ เขาเรียกว่า PUBG ก็ก๊อป Free Fire มาใช่ไหมวะ
ไอ้สัตว์ กูจะรู้ไหมเนี่ยมาขึ้นมา
กูเลย กูเลย นี่ไงกูเลยมาเล่นเกมแบบเกมแท้ไงเห็น
เหรอ
แต่ก่อนเขามีดราม่ากันแบบ PUBG ก๊อป Free Fire ไป เนี่ยกูเลยกูเลยลองมาเล่นเกมต้นฉบับดูเออไม่เคยเห็นเธอแต่ก่อนอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้
แล้วมึงพากูไปไหนเนี่ยไอ้เจ๊ทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้ เออ เฮ้ยมีเสียงจิ้งหรีดด้วยเหรอ
มีดิมีดิ
เฮ้ยสมจริงสมจริงสุดๆโอ้สมแล้วที่เป็นเกมต้นฉบับ
ของแท้ไง
พับจี อ่ะ โคตรโหดเออกูไปแล้วกูไปแล้ว กูมาช่วยแล้ว กูมาแล้วเจ ไม่ต้องกังวลเพราะอะไรกันเหรอฉันมาแล้วไงล่ะเอ้ยมีกระเด้งด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยหลัง
นี่ไงโอ้โหไม่ธรรมดาดิ โอ้ แบบกูเล่นเกมก๊อปมาเยอะไง กูเล่นเกมที่แบบ
ของมีของมีของ
กูเล่นเกมก๊อป Free Fire มาเยอะไงแบบพับจง พับจี อะไรเงี้ยแบบเอ้ยเจ๊กูเจอเจอคนข้างหน้า เจอคนข้างหน้า
เฮ้ยมันมีมันมีสองคน
ยิงเรียกยิงเรียก ยิงเรียกกลับมา
ไหนวะ
ไกลๆเลยเอ้ยคืนนี้มัน scope ไม่ได้เหรอฮะ เจ๊
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูกดมาไงนี่มันกดมาได้ไหมเกมนี้ เอ้ยโดนโดน โอ้โหเหี้ยเอ้ยเอ้ยมีรถมา
โดน
เจ๊มีรถมาเอาอยู่ดีเสียงรถก็หาย
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนนี้
เอ้ยมีนี่นี่นี่ไงนี่ มันเอามึงแล้วเจ๊
ไหนวะ
เจ๊มันเอาแล้ว เฮ้ยเจ๊กูโดนกูโดนไอ้เจ๊ช่วยกู
ไอ้ป้า ไหน
ช่วยเจช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยเจ
ไอ้เหี้ยสองคนไอ้เหี้ย
ช่วย ช่วย
อ่ากูกู
ไม่นะ
กูตบเด็กกูตบ
ช่วย ไอ้เหี้ยทำไมมันโหดจังวะลูกซอง ไอ้เหี้ยมันพกแต่ลูกซอง เจ๊นะไม่ได้ของเลยนะเอ้ยตาที่แล้วมึงเห็นไหมไอ้พวกแก๊งนั่นน่ะมันเอาลูกซองยิงเราไว้เดี๋ยวตานี้กูจะลองเอาลูกซองเล่นมั่ง
ก็ต้องเอาลูกซองยิงมัน
ใช่แล้วเอ้ยกูมีสเก็ตบอร์ดเจ๊ เนี่ยกูมีสเก็ตบอร์ด
คืออะไรวะ
ดูดิ
มึงก็วิ่งมึงก็ขับมาดิ
โอ้สมแล้วที่เป็นเกมต้นฉบับอ่ะดูดู step ดู step อ่ะ
ไม่
เอาอยู่ดีก็ร่วง ไอ้หมวกเหรอ เรายังไม่ได้เจอนี่เลยเว้ยสิ่งที่ชาว Free Fire เขาชอบเล่นกันอะ พวกไอบอลอะไร
สิ่งที่เรียกว่ารักกัน
ไอแพ็คไออะไรอะ กำแพงน้ำแข็งไงเจ
อ๋อทำไมจะไม่มี
เออ ชาว Free Fire เขาชอบเล่นกันนะ เออเออเหี่ยวหัวทิ่ม
นี่ไงเพื่อนนี่ไง
อะไรวะ คือเฮียอะไรเนี่ย
น้ำแข็ง
เออโอ้โหเฮียน้ำแข็งเฮียอะไร ไฟแทบไม่น่า เฮ้ยเจ๊เราอยู่ที่เขื่อนเออ เขื่อนเออเอาทำไมกูเดินอืดอ่ะ อืดช้ามากเลย
เฮ้ยทำไมมึงอืดอ่ะ
เออเอา ในชีวิตจริงมึงเดินในน้ำมึงอืดอย่างงี้ไหม
ไม่อืดนะ
เออไม่มันช้า
ไม่อืดก็เฮียแล้ว
เอ้ย นี่เวลาบอกไหม
เฮ้ยทำไมอืดอ่ะ
เฮ้ย เอ้าทำไมกูโดน damage อ่ะ กูอยู่ตั้งไกล
ก็มึงปาระเบิดเองไงประทุษร้ายกูหัวเพื่อน
อ่ะ อ่ะเออกูโดนโดน damage ได้ไงอ่ะ กูปาใส่มึง ฮะ
ประทุษร้ายกู
ไอ้เจ๊กูไม่เข้าใจฟิสิกส์นี้ เอาเฮียอะไรนี่อ่ะเจ๊ เจ๊เรามีตอนเนี้ยที่กูมีเลยนะ คือลูกซองโง่ๆ อันหนึ่ง กับลูกกระสุนอีกสิบเอ็ดเม็ด ไปเจ๊
ไหนอ่ะ
ไปตรงนู้นกันเถอะ
ไปไหนอ่ะ มึงก็โดดทำไมเนี่ย
ไม่รู้ กู มันมันจะเร็วขึ้นหรือเปล่า อืมมันสามารถแซงกูได้หรอกเพราะกูมีสเก็ตบอร์ดไง
เดี๋ยว เออว่ะ
กูต้องได้ของก่อนมึงไงเจ ไม่มีทางหรอก
เฮ้ย
ไม่มีทางอ๋อ
ไปแล้วไปแล้ว
กูติด ไอ้เหี้ยติด เอ้ย นี่ไงลูกซองอีกอันนึง โอ้โห กูจะ เกมนี้กูจะได้แต่ลูกซองหรือไงเนี่ย เจ อะไรวะ หมวกเหรอ หมวกหนึ่งเหรอ
กระเป๋าไปไหน
ปิ something กับสเปรย์อะไรสักอย่าง เอ้ย นี่คือสเปรย์อะไรวะ เจมึงลองดูอยู่นิ่งดิ
ไปฉีดห้องไง
เจมึงอยู่อยู่นิ่งดิ มันเป็นสเปรย์ไว้ฉีดตัวเว้ย เอ้า ทำไม่ได้เหรอ
ดับกลิ่นกาย
เอ้า เพื่ออะไรนี่ ทำฉีดแล้วเพื่ออะไร
เอ้า
<laughs> เพื่ออะไร กูฉีดกูฉีดได้เพื่ออะไรนี่ สไลด์หนอน หมามันนี่มันจะต้องวิ่งตามมึงงี้ตลอดเลย มันมันช่วยกัดศัตรูไหมวะ
ใช่ ช่วยดิ กระทืบหน้าไม่ใช่
เออเออ เออเออกระตุก
ไม่ใช่นะครับน้อง
กระทืบหน้าให้
ๆกูก็ไม่รู้ต้องถามเด็กเอา
เออ เกมนี้เด็กๆชอบเล่นเนาะ เออ ถ้ากูเล่นเกมนี้สักร้อย part กูอาจจะมี เอฟ ซี เป็นแบบว่าเด็กหัวเกรียนๆเยอะมากเลยนะ เอาแต่เสียงเฮียอะไรนี่ เอ้ย เจดอป มึงอยากได้ไหมล่ะ วิธีคนรวยอ่ะ
กูไม่เอาหรอก
กูจะไปเอาเว้ย มึง มึงต้อง มึงต้องรอดูความสำเร็จกู เดี๋ยวกูมา กูมาพร้อมสเก็ตบอร์ด
ไปไหน
เดี๋ยวกูกลับมาหามึง เอ้ยเฮีย บังคับยากชิบหายเลย มาแล้ว กูมาแล้ว
กระเป๋าไปไหนวะ
นี่ ไอ้เจ้ามีคน ไอ้เจ ไอ้เจมีคน
มึงถอยมาด
กู
ิ
เออ กู มันยิงกูแล้ว เออเจ ช่วยเจ
โอ้ยบอย
ไอ้เจ มันจะมันจะ มันจะทำการฆ่ากูแล้ว หัวใจ
มันยังมีกี่คน
มันกูเห็นตัวเดียว มันอยู่ข้างบน กูกด mark ไม่ได้เฮีย เอ้ยเจ ยิงก่อน มึงอย่าเพิ่งสไลด์มา มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน
ไหนวะ
อยู่ข้างบนเลย อยู่บนเขา มันอยู่ เออ เจครับอ่ะ
เออ ไอเด็กที่
<laughs>
โอ้โหมึงดูชุดมันแต่ละคน
โอ้ยเหี้ย เหี้ยมาเป็นชาวแก๊งเลยสัตว์เอ้ย